สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ เรายังอยู่กับถังนะครับผมป๊อปคอร์นที่เป็นคอลเลกชันนะครับ The Fast 10 นะครับอันนี้ก็ มันยังมีถ้าเป็นของเมเจอร์นะครับอันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับผม ก็คลิปที่แล้วนู่นก็จะเป็นรีวิวในส่วนของ bucket ที่เป็นรถนะครับผมเป็นรถ ถัดมาก็เมื่อวานนะครับผมจะเป็นในส่วนของถังไนโตรนะครับผมไนโตรไนตรัสหรือถังน็อตนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ เครื่องนะครับผม เทอร์โบนะครับผม bucket นะครับเซตนะครับอันนี้ก็ราคานะผมอยู่ที่ 390 บาทเดี๋ยวเรามาแกะออกจากห่อกันดีกว่านะครับมาดูกันครับว่า รายละเอียดนะครับผมลูกเล่นนะผมมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ ก็ พอเราแกะออกมาแล้วนะครับเราดูแบบรายละเอียดนะครับผมโดยรวมนะครับผมเนี่ย ก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับสีเนี่ยจะเป็นสีแบบ สีเป็นสีเหล็กนะครับสีอลูนะครับผมก็ เรียกได้ว่าร่องรอยตำหนิแทบจะไม่มีแล้วก็ detail รายละเอียดนะเห็นไหมครับผมเนี่ยจะทำเหมือนเป็นเครื่องยนต์นะครับผมนี่ ครับมีเป็นทำเป็นน็อตแบบนี้เลยนะผมนี่ครับ ถือว่า รายละเอียด detail ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็นี่ครับผม ทางด้าน หน้านะครับจะเขียนเป็น Ultimate นะครับผม Boost นะครับผมเนี่ยเป็นตัวเทอร์โบนะครับผมแล้วก็ จะมีเป็นใบพัดสีแดงนะครับบอกก่อนใบพัดสีแดงสามารถหมุนได้นะครับนี่ครับ ตัวใบพัดสามารถหมุนได้ครับผมนี่ ก็ไม่ได้มีเพียงด้านเดียวนะผมทางด้านหลังก็มีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเป็นใบพัดเหมือนกันแล้วก็หมุนได้เหมือนกันนะครับผมนี่ ครับผมแต่ว่า คือด้านหน้านี่คือดูดีนะครับผมพอมาด้านหลังเนี่ยคือแบบ มันมีรูน็อตนะครับผม ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถังป๊อปคอร์นที่มีรูน็อตเนี่ยมันให้ทำให้แบบ detail รายละเอียดของตัวสินค้าเนี่ยมันดู drop ลงมาครับผม โอเคครับก็ ส่วนวิธีการเปิดนะครับผม วิธีการเปิดฝานะครับก็ พลิกมานะครับทางด้านสีดำนะครับผมใบพัดสีดำนะครับผมแล้วก็ทำการหมุนนะครับผมมา หมุนเรียกว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่ครับมันจะมีดังคึกนะครับคือมันจะหมุนไปต่อไม่ได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับนี่ครับ คือมันจะมีเป็นเหมือนแบบ ข้อ จุดล็อกนะครับผมอยู่ทางด้านในนะครับผมนี่พอเราหมุนออกมาก็จะได้แบบนี้นะผมด้านในก็ จะเป็นส่วนของถังนะครับผมที่ใส่ป๊อปคอร์นนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ใหญ่นะครับถ้าเราเอาป๊อปคอร์นใส่ไปเนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะเพราะว่า มันด้านในมันไม่ได้ใหญ่นะครับผม โอเคก็วัสดุนะครับพลาสติกก็ ค่อนข้างที่จะหนานะครับผมวัสดุนะครับค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ดูเหมือนจะแข็งแรงนะครับผมสำหรับวัสดุนะครับผม นี่ ก็ถือได้ว่า เนี่ยไม่กว้างนะผมคือสามารถเอามือเข้าไปแบบสบายๆถ้าเป็นแบบถังป๊อปคอร์นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใส่ไปเนี่ยผมบอกเลย เวลาเราหยิบกินหยิบกินเนี่ยผมมีเจ็บแน่นอนนะเพราะว่าในส่วนของพลาสติกนะครับที่เป็นขอบตรงนี้ครับมันแบบมันคมเหมือนกันนะครับผมถ้าเราแบบ ดูหนังใช่ไหมดูหนังหยิบกินหยิบกินเนี่ยคือยังไงยังไงก็โดนครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาวัดความสูงนะครับผมว่ามันจะใหญ่เพียงไหนนะครับวิธีการปิดก็เหมือนกันนะครับเราจะดูนะครับมันจะเป็น3ล็อกนะครับผม เนี่ยมีล็อกอยู่3ล็อกนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับมันจะมีเป็น ตรงนี้ครับผมเราก็ใส่ให้ตรงล็อกนะครับผมดันเข้าไปเลยครับพอดันไปปุ๊บนะครับแล้วก็หมุนนะครับตามเข็มนาฬิกาครับ นี่มันก็จะมีเสียงแป๊กหนึ่งนะครับก็เป็นการล็อกนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับผมนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาวัดในส่วนของขนาดแล้วกันนะครับผมความสูงนะครับวัดความสูงก่อนครับความสูงเนี่ยดูจากด้านนี้นะครับผม ก็อยู่ที่ 17.5 เซนนะครับผมแล้วก็เนี่ยความยาวนะครับผมอยู่ที่ 17.5 17 เซนนะครับผมแล้วก็ความกว้างนะครับผม เนี่ยมาดูกันครับ อยู่ที่ ประมาณนะผม16 เซนนะครับก็ถือได้ว่า ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับผมก็ ขนาดเนี่ยน่าจะพอๆกับถังที่เป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับ V8 ของ The Fast ที่ ออกมาในภาคที่แล้วนะผมเดี๋ยวไว้จะทำคลิปให้ดูนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของตัว เทอร์โบนะครับผมก็วิธีการนะครับ ถ้าเราจะตั้งโชว์นะครับเนี่ยมันจะมีฐานตรงนี้นะครับผม ก็ตัวฐานเนี่ย ก็จะบอกเหมือนกันนะครับผมว่า ตัวนี้นะครับสามารถทนอุณหภูมินะครับผม 70 องศา คือเป็นถังใส่ป๊อปคอร์นนะครับผมแต่ว่าสามารถ ทนอุณหภูมิได้สูงกว่าในส่วนของแก้วน้ำนะครับผมที่คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นแก้วน้ำของ ตัวไนตรัสนะครับผมอันนั้นคือทนความร้อนได้ 50 องศานะครับอันนี้คือเป็นที่ใส่ป๊อปคอร์นแต่ว่าสามารถทนความร้อนได้มากกว่าใส่น้ำซะอีกนะครับผมก็แปลกดีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับถัง ในส่วนของตัว เทอร์โบนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามนะครับผมก็ถามมาได้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับผม ก็รีบๆไปจัดกันนะครับผมเพราะว่าสินค้าเนี่ยเรียกได้ว่า พ่อค้าสายหิ้วนะครับผม จัดจริงๆครับยิ่งผมไปซื้อวันเนี้ยที่ผมไปซื้อเนี่ยเจอเลยครับโอ้โห ซื้อกันทีแบบ5ชุด10ชุดนะครับผมคือแบบ ตอนแรกผมต่อแถวเนี่ยผมยังลุ้นนะครับว่าจะมาถึงเราหรือเปล่านะครับผมของจะมีถึงหรือเปล่านะครับสุดท้ายก็ของก็มีนะครับก็ กังวลใจเหมือนกันนะผมก็ จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้นะครับทางเมเจอร์เนี่ย หลายคนนะก็บอกว่า เท่าที่ฟังความเห็นนะก็บอกว่าอาจทำไมไม่แบบว่าจำกัดสิทธิ์นะครับผม1คนต่อ1แต่ว่า มองไปมองมาผมคิดแล้วเมเจอร์เขาก็ไม่ คือเขาได้ขายผมเขาไม่สนใจแล้วครับ บางทีนะครับยิ่งแบบ ของชิ้นเนี่ยปกติเขาขายวันที่13ใช่ไหมบางสาขาเนี่ย ขายตั้งแต่วันที่12ก็มีนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คุณบอกจัดจำหน่ายที่13แต่ว่าคุณขาย12เนี่ยสมมุตินะครับผมสมมุติเนี่ยถ้าเราตั้งใจเนี่ยไปซื้อในวันที่13นะครับแต่ปรากฏว่า มันหมดนะครับเพราะว่ามีคนมาเหมามาหิ้วตอนที่12เนี่ย สรุปแล้วคือเราไปแบบ fail ไปแบบพลาดๆใช่ไหมครับก็ เคยเจอเหมือนกันนะผมจำไม่ได้ว่าป๊อปคอร์นถังอะไรนะแต่ว่าเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งครับ คือผมไปวันที่ขายเนี่ยพอไปถึงปุ๊บเนี่ยทางเมเจอร์บอกว่าของหมดเลยผมก็งงก็ถามไปว่าเอาทำไมของหมดเขาบอกว่าขายตั้งแต่เมื่อวานก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวในเมื่อคุณกำหนดวัน ขายเนี่ย คุณก็ต้องขายในวันนั้นไม่ใช่ว่าขายก่อนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างเราก็ตั้งตาจะไปซื้อใช่ไหมสรุปแล้วเอ้าเราก็ไม่ได้ไปก็ไปฟรีบางคนเดินทางอย่างผมเนี่ยเดินทางไปปุ๊บก็30ไปกลับก็เกือบ40-50 กิโลคือบางทีก็ไปแบบ fail เหมือนกันครับผม โอเคก็ฝากไว้นะครับผมใครที่เคยเจอแบบนี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะครับสายหิ้วสายอะไรก็ถือได้ว่า เป็นแบบธุรกิจนะครับผม ก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าคือมองบางทีก็อย่างเช่นแบบเมเจอร์ขายก่อนอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ถูกนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นถังสุดท้ายนะครับไม่รู้นะครับว่าทางเมเจอร์จะมีมาอีกหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะหมดเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอฝากใจช่วยกันด้วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้หาของมารีวิวกันต่อไปนะครับผมก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะห่างถังป๊อปคอร์นเนี่ยไม่รู้ว่า มันจะมีเป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมไม่รู้ว่าบ้านเราจะเอาเข้ามาหรือเปล่าแต่ว่าเมืองนอกนี่แบบโคตรจะสวยนะครับผมใครที่เห็นแล้วนะครับโคตรสวยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จากกันไปแล้วครับผมไปเจอกันครับสวัสดีครับ